เปิดฉากมากับเด็กน้อยซึ่งกำลังเล่นเปียโนอยู่บนเวที ทุกคนที่กำลังรับชมการแสดงนี้อยู่นั้นต่างตกตะลึงในความสามารถของเด็กน้อยคนนั้น ซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับ อาริมะโคเซ และฉากก็ได้ตัดมาที่โรงเรียน สาวน้อยซึบากิ ซึบากิที่กำลังซ้อมเบสบอลอยู่นั้น เธอได้ตีลูกเบสบอลลอยยาวเข้าไปยังหน้าต่างห้องเปียโนทำให้ห้องเปียโนนั้นกระจกแตกและลูกเบสบอลนั้นโดนหัวพระเอกเข้าไปอย่างจังทำให้พระเอกนั้น นอนจมกองเลือดอยู่ตรงที่พื้นและจบบริบูรณ์ ถุย ในระหว่างที่พวกเขากำลังเก็บกวาดเศษกระจกอยู่นั้น วัตลิเพื่อนของเขาก็ได้เข้ามาและแอบถ่ายรูประหว่างที่พวกเขาเก็บกระจกและจูจีกันนั่นเอง อ้าวว่าไงคู่รักหวานแหวว คู่รักบ้านแกสิพวกเราเป็นแค่เพื่อนบ้านกันและเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันเท่านั้นเอง หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินกลับบ้านด้วยกันสามคนซึบากินั้นมีบ้านอยู่ข้างๆกับโคเซ และเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก แต่ดูเหมือนว่าซึบากินั้นกำลังแอบชอบพระเอกของเราอยู่ แต่ว่าพระเอกของเรานั้นกลับคิดกับซึบากิแค่พี่น้อง หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกลับบ้าน ก็ตัดฉากมาที่โคเซพระเอกของเรา ซึ่งตอนนี้นั้นหูของเขาไม่สามารถได้ยินเสียงของเปียโนได้อีกต่อไป ในวัยเด็กของโคเซนั้นเขาตั้งใจเล่นเปียโนเพื่อที่จะให้แม่ของเขานั้นกลับมาร่างกายแข็งแรงได้อย่างเดิม โคเซได้ฝึกซ้อมอย่างหนักโดนแม่ทุบตี แต่เขาก็ยอมทำทุกอย่างจนเป็นนักเปียโนที่เก่งมาก จนกระทั่งแม่เขาเสียชีวิตทำให้โคเซนั้นได้รับผลกระทบ จนทำให้ไม่สามารถได้ยินเสียงของเปียโนได้อีกต่อไป หลังจากนั้นฉากก็ตัดมาที่โรงเรียนซึบากิได้ชวนโคเซไปเที่ยวในวันหยุด เพราะเขานั้นจะแนะนำเพื่อนสาวให้วาตาริรู้จัก จึงได้ต้องการให้โคเซนั้นไปเป็นเพื่อน ตอนแรกนั้นโคเซก็ไม่ได้อยากไปแต่ว่าซึบากิบอกว่าเพื่อนของเขานั้นเป็นผู้หญิงที่เล่นดนตรีคลาสสิก อาจจะเข้ากับโคเซก็ได้นะทำให้โคเซนั้นยอมไปด้วย พอถึงวันนัดโคเซก็มาถึงคนแรก และเขาก็ได้เจอกับรองเท้าผู้หญิงที่แขวนอยู่บนต้นไม้ แล้วก็เอออะไรนะเฮ้ยมันมาอยู่วันนี้ได้ไงเนี่ย หลังจากนั้นก็มีเสียงเพลงลอยมาจากสวนสาธารณะทำให้พระเอกของเรานั้นอดใจไม่ไหวที่จะเดินไปดู พระเอกได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเป่าเมโลนิก้าอยู่ เธอนั้นช่างสวยงาม และดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะต้องมนต์สะกดของเธอเข้าให้แล้ว ระหว่างที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังเป่าเมโลนิก้าอยู่นั้น น้ำตาของเธอก็ได้ไหลออกมา พระเอกของเราจึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและจะถ่ายรูปเธอ แต่ว่าลมมันกลับพัดมาแรงซะเหลือเกินทำให้กระโปรงของเธอนั้นเปิดออกและพระเอกนั้นก็ได้ถ่ายช็อตนั้นไว้พอดี ไอ้โรคจิตฉันเป็นเจ้าสาวไม่ได้แล้ว นี่เนี่ยนี่เนี่ยตีมันตีมัน เฮ้ยนั่นมันกางเกงเลกกิ้งของฉันนี่ ไอ้คนโรคจิต ฉันจะตีหัวแก แล้วเพื่อนของพระเอกซึบากิก็ได้มาเจอพวกเขาเข้าให้ ซึ่งหญิงสาวผมทองคนนี้นะครับก็คือนางเอกของเรานั่นเอง เธอมีชื่อว่าคาโอริ หลังจากนั้นซึบากิก็ได้แนะนำทุกคนให้รู้จัก และดูเหมือนว่าวาตาริกับนางเอกของเรานั้นจะชอบกันนั่นเอง พระเอกของเราก็เป็นได้แค่เพื่อนชายเอคุงเท่านั้น เฮ้ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วแหละ เอ้าไปไหนล่ะ โทวะฮอ มันถึงเวลาที่ฉันต้องไปแสดงที่นั่นน่ะ ฉันเป็นนักไวโอลินน่ะ ตรงจุดนี้เนี่ยรู้สึกว่าพระเอกนั้นจะตกหลุมรักนางเอกเข้าให้แล้ว หลังจากนั้นทุกคนก็จะไปเชียร์คาโอริ แต่พระเอกของเราไม่ไปเพราะว่ามีปมเกี่ยวกับดนตรีนั่นเอง นางเอกจึงได้ยื่นมือมาจับมือพระเอก นายก็ไปด้วยกันสิ แล้วก็ตัดจบตอนที่หนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะครั้งแรกของผม ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วผมจะมาทำ อี พี ที่สองต่อ วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า see you again.